สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ บี บี จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง ความลับของซานตาคลอส ผู้เขียน แม็กซ์ บาร์เนต ผู้แปล พลอยโจน เป็นหนังสือแนว หนังสือเด็ก หนังสือภาพ นิทาน คำโปรย สนุกสนานหรรษาไปกับนิทานสร้างจินตนาการ เรื่องความลับของซานตาคลอส นิทานแสนน่ารัก ถ่ายทอดเรื่องราวปริศนาในคืนคริสต์มาสอีฟ ซานต้าเอาของขวัญมาให้พวกเราได้อย่างไรนะ เขายืดหดตัวลงมาจากปล่องไฟหรือเปล่า แล้วถ้าบ้านของฉันไม่มีปล่องไฟล่ะ มาหาคำตอบสุดวิเศษไปด้วยกันสิ หนังสือเล่มนี้ถ่ายทอดด้วยสำนวนชวนอ่าน พร้อมภาพประกอบสีสี น่ารัก ชวนติดตาม ให้ความสนุกสนาน เพลิดเพลิน และเสริมสร้างทักษะการอ่านไปพร้อมกับส่งเสริมความผูกพันในครอบครัว หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด สามสิบสอง หน้า ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์นาสมีบุ๊ค นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ บี บี ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย